สวัสดีค่ะ พี่หนูดีนะคะ พี่หนูดีทำอยู่บริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ เนื่องจากวิถีชีวิตประจำวันนะคะ ต้องใช้กับหน้าจอคอมนะคะ แล้วก็ iPad เพื่อทำงานนะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของสายตาที่ สั้นแล้วก็ยาวแล้วก็เอียงด้วยนะคะ ตามวัยก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการที่จะใช้แว่นมองใกล้แล้วก็มองไกลนะคะ ก็เลยมาเจอที่แว่นอินเตอร์นะคะกำแพงแสนสามารถตอบโจทย์ได้นะคะด้วยแว่นโปรเกรสซีฟนะคะ และที่สำคัญคือ ก็คิดว่าโปรเกรสซีฟเราจะต้องเป็นราคาที่แพงมากๆเลยนะคะ หลายหมื่น แต่ ที่แว่นอินเตอร์กำแพงแสนนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์พี่หนูดีได้นะคะ ให้มอง ไกลได้มองใกล้ได้นะคะ โดยที่ในราคาที่จับต้องได้ ราคาน่ารักค่ะ เหมือนเจ้าของร้านเลยนะคะ เปิดบริการตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มนะคะ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ มาใช้บริการกันได้เลยนะคะ